ป๋า
จ้า
วันนี้เรามาเล่นเกมกันนะ
ได้
นะ
เกมอะไรอ่ะ
เกมทายแล้วได้ตังค์
โอ้ได้ตังค์ด้วยเออโอเคโอเค
เออถ้าใครทายแต่ต้องมีข้อแม้นะป๋า
ว่าไง
ว่าห้ามพูดความจริง
ได้เลย
ถ้าพูดความจริง ก็จะโดนเงินริบเงินกลับแต่ถ้าไม่พูดความจริงก็จะได้เงิน
โอเค โอเค
โอเคนะ
ได้เลย
เราเริ่มเกมกันนะ
ได้เลยได้เลยเออฮะโกงได้ค่ะ
ห้ามโกงนะห้ามโกงนะ อ่าอันนี้อะไร
ไม้
ไม้โอ้เก่ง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 อ้าว อ่าได้เงินร้อยหนึ่งเออได้แล้วเว้ยอ่า
ได้เลยเว้ย ได้เลยเว้ยเงินหนึ่งร้อยได้เลยเว้ย
<laughs> คราวนี้นะต้องตั้งสติให้ดีนะจะถามอีก
เออ เออ
แล้วอันนี้อะไร
ถ้วยน้ำ
โอ้ <laughs> สติดีสติดีอ่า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 เอาไปอีกร้อยหนึ่ง
เออ
อ่า
แต่ได้สองร้อยสองร้อยได้ได้ได้ไหม
เล่นง่ายไหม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 โอเค อันนี้ถามที่ที่ที่สามและอันนี้อะไรอืมอันเนี้ยเออโอ้สบู่สบู่ดำปื๋อเลย
สบู่สบู่ สบู่ เออสบู่สบู่
อ่าโอเคได้อีกร้อยหนึ่ง สบายแล้ววันนี้ไอ้อ้วน โอ้ยได้เงินเท่าไหร่แล้วเนี่ยอันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สาม สามร้อย
อ่า <laughs> เสร็จนี่พูดความจริงแล้วอดอดอด้
โอ ยอดเลย
อดอด
หมดเลย
<laughs> สบายโดนหลอกแล้ว